สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 769 ส่งมาตรา 39 จนอายุ 55 จะได้เงินสมทบเพิ่มไหม น่าจะหมายความว่าออกจากงานก่อนอายุ 55 ใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกที่จะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 จนถึงอายุ 55 แล้วไปเปรียบเทียบกับการอยู่เฉยๆเนี่ย การเลือกทำแบบเนี้ย จะได้เงินสมทบเพิ่มขึ้นมามากกว่าการอยู่เฉยๆใช่ไหม คำตอบก็คือใช่ครับ มันต้องเพิ่มอยู่แล้ว เพราะคุณส่งเพิ่ม ถ้าคุณอยู่เฉยๆมันก็ไม่มีอะไรเพิ่ม แต่ เงินสมทบเพิ่ม ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้สิทธิประโยชน์ต่างๆจากประกันสังคมเพิ่มนะครับ คือสิทธิประโยชน์บางอย่างเนี่ยเขาก็ ไม่ได้ดูที่เงินสมทบนะครับ จริงๆอ่ะสิทธิประโยชน์ ที่ดูยอดเงินสมทบเนี่ย มีเพียงแค่ คนที่เกิดสิทธิกรณีชราภาพ แล้วได้รับเงินชราภาพ เป็นบำเหน็จเท่านั้น ซึ่งได้แก่คนที่นำส่งเงินสมทบทั้งหมดไม่ถึง 180 เดือน แล้วเกิดสิทธิกรณีชราภาพ และคนที่ยังไม่เกิดสิทธิกรณีชราภาพแล้วเสียชีวิตไปก่อน แล้วเงินชราภาพตกถึงทายาท นี่แหละครับคือกรณีเดียวเลยที่ สิทธิประโยชน์จะมาจากยอดเงินสมทบ ส่วนสิทธิประโยชน์อื่นๆเนี่ยไม่เกี่ยวกับยอดเงินสมทบเลยนะครับ แต่มันเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนเดือนบ้าง เกี่ยวกับเรื่องการหาค่าเฉลี่ยในบางช่วง ซึ่งมันไม่ได้หมายถึงยอดเงินสมทบที่สมทบมาทั้งหมด นะครับ ดังนั้น ยอดเงินสมทบเพิ่มแน่ๆ แต่สิทธิประโยชน์ของคุณไม่ได้หมายความว่าจะเพิ่มตามยอดเงินสมทบไปด้วยนะครับมาดูนะครับว่าเงินสมทบที่ส่งไปทั้งหมดเนี่ย มันไปอยู่ยังไงบ้างนะครับ คือมันจะเป็นของกรณีเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพเสียชีวิต ร้อยละ3นะครับ คือตอนที่เป็นมาตรา 33 เนี่ยเราจะแบกรับภาระในส่วนนี้เพียงแค่ร้อยละ 1.5 ของฐานค่าจ้าง แล้วก็จะมีนายจ้างร่วมสมทบอีกร้อยละ 1.5 แต่พอเป็นมาตรา 39 เราไม่มีนายจ้าง เราต้องรับผิดชอบทั้งหมดก็คือ ร้อยละ3นะครับ 1.5 บวก 1.5 นะครับ แล้วก็เป็นกรณีสงเคราะห์บุตรและกรณีชราภาพ ซึ่งกรณีนี้แหละครับ ที่ผมพูดถึงเนี่ยชราภาพเนี่ยเป็น กรณีเดียวที่คุณมีโอกาส จะได้สิทธิประโยชน์ที่มาจากยอดเงินสมทบที่ส่งเข้าไป แต่ยอดเงินสมทบตรงนี้ไม่ได้หมายถึงยอดทั้งหมด แต่มันคือแค่ ร้อยละ3ของตัวคุณเองในตอนที่เป็นมาตรา 33 แล้วก็ร้อยละ3ของนายจ้างนะครับ และพอมาเป็นมาตรา 39 เนี่ยก็ จ่ายทั้งหมด6%ในส่วนนี้เพราะเราไม่มีนายจ้างนะครับก็เท่ากับว่า ทั้งหมดของมาตรา39เนี่ย9%นะครับก็คือ3บวก6มันเป็นส่วนชราภาพเพียงแค่6%นะครับและโอกาสที่จะได้คืนในส่วนนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับก็คือคุณจะต้องเกิดสิทธิชราภาพในขณะที่ การสะสมเงินส่วนชราภาพนับจำนวนเดือนแล้วเนี่ยไม่ถึง180เดือนหรือว่าเสียชีวิตไปก่อนจะเกิดสิทธิชราภาพจึงจะได้ยอดสะสม คืนไปบวกด้วยผลประโยชน์ตอบแทน แต่ถ้าไม่ใช่กรณีนี้นะครับหรือกรณีนี้ก็ตามแต่คุณรับเป็นบำนาญมันจะไม่เกี่ยวกับยอดเงินสมทบแล้วเขาจะใช้จำนวนเดือนกับฐานค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายคราวนี้มาดูเรื่องจำนวนเดือนซึ่งผมอธิบายไปแล้วใน EP 768 ไปดูอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งที่ EP นั้นนะครับผมอธิบายคร่าวๆนะครับ ก็คือ การนำส่งเพิ่มเข้าไปเนี่ยจำนวนเดือนเนี่ยมันต้องเพิ่มอย่างแน่นอนแต่คราวนี้มันมีอีกหนึ่งตัวแปรคือฐานค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้าย ถ้าคุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา39เนี่ยมันจะมีฐานเพียงแค่ 4,800 บาทนะครับคุณได้จำนวนเดือนเพิ่มจริงครับแต่คุณเอา 4,800 มาไว้ในช่วงท้ายซึ่งมันจะไปเป็นค่าเฉลี่ยเพื่อตีออกมาเป็นตัวเลขฐานค่าจ้างที่มาใช้คำนวณบำนาญก็เท่ากับว่า ถ้าคุณมาปิดท้ายแบบนี้คุณจะได้ฐานค่าจ้างน้อยถึงแม้ว่าจำนวนเดือนของคุณเพิ่มขึ้นมาทำให้คุณได้เปอร์เซ็นต์ในการคิดบำนาญเพิ่มก็จริงแต่ฐานมันน้อยมันก็มีโอกาสทำให้คุณได้รับบำนาญน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ออกมาแล้วเขาอยู่เฉยๆไม่ได้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา39นะครับ ดังนั้นสรุปนะครับถ้าถามถึงเงินสมทบเนี่ย เพิ่มอย่างแน่นอนแต่สิทธิประโยชน์ ไม่ได้หมายความว่าจะเพิ่มตามยอดเงินสมทบไปด้วยครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับและขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ